สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ คุณไพลินนะครับ แล้วก็คุณไพลินนะครับ ก็ได้รับมอบยันนะครับ พระตรีมูรตินะครับ จากอาจารย์ต้นตรีศูลนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ของป้าอ้วนนะครับ หลังจากที่ได้แผ่นยันไปเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ได้ก็โชคดีมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ก็ถือว่านับถืออยู่ก่อนแล้ว แล้วก็ มีความนับถือในเทพทั้งสามพระองค์มูรตินี้มาก ก็ได้มาก็ดีใจมากๆเลย
ครับ
ก็ได้อัญเชิญไว้ในสถานที่ควรนะสำหรับตัวเองและนี่ของเพื่อน
ครับ
ก็เลยเอามา เผื่อใคร ที่มีความศรัทธาในเรื่องแบบนี้ มีโอกาสก็ ควรจะอัญเชิญไว้นะ เพราะว่าองค์ตรีมูรตินี้หมายถึง เป็นอวตารของพระศิวะเจ้า พระนารายณ์และพระพรหมซึ่งถือว่าเป็นสำคัญที่สุดของศาสนาฮินดู
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ขอให้ ได้บูชาเพราะว่าตึงๆท่านได้ ปลุกเสกให้
ครับผม
ก็ถือว่าได้คนที่มีบารมีได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้
และได้ข่าวนะครับว่าป้าอ้วนนี่ได้รับรางวัลใหญ่เลยใช่ไหมครับ มันมาดเลย
ใช่
หวยประเทศไทยใช่ไหมครับสามตัวตรง
ใช่ใช่ใช่สามตัวตรง
ครับ ซื้อไว้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะ <laughs> เพราะไม่ ซื้อ ไม่มากอะ
ตั้งแต่ผมรู้จักป้าอ้วนมาป้าอ้วนนี่ถูกหวยสามตัวตรงสามตัวโต๊ดนี่น่าจะ
บ่อยมาก
เอาเป็นว่าเกิน30 ครั้ง
เดือน
เกิน
ทุกเดือนอะทุกเดือนจะต้องมีฮะทุกเดือนก็จะมีสังทรัพย์
ทุกเดือน ทุกเดือน
ทุกเดือนถ้าหวยใหญ่เนี่ยก็ตอนนี้บางทีก็ถูกเป็นปีเลย <laughs> อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกันนะแล้วแต่คนจะมีโชคไม่มีโชคนะ
ครับ ครับแล้วป้าอ้วนมีเคล็ดลับยังไงนะผู้ชายยังไงถึงจะแบบทำให้เฮงทำให้รวยทำให้แบบถูกหวยได้แบบ
แต่สำหรับตัวเอง
แทบทุกวันเลยดีกว่า
เอา ไอ้เรื่องนี้มันต้องสร้างอะไรมีนานนะอย่างน้อยๆต้องยึดมั่นในพระศาสนานะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่อย่างที่บอกว่า
ครับ
ศาสนาพุทธก่อนที่จะเกิดก็จะมีพราหมณ์มาก่อนแล้วก็จะมีเนี่ย มีเกี่ยวกับเทพมาเนี่ยก็ปกป้องมาตลอด ก็ถือว่าสองอย่างนี้เป็นเรื่องที่เป็นมงคลน่ะ แต่ก็ต้องทำบุญนะคะ ถ้าไม่ทำบุญก็ไม่ได้หรอกค่ะ
<laughs>
เรื่องสำคัญน่ะ
ครับผมแล้ววันนี้มีเลขอะไรเด็ดๆนะครับ
ไม่
ไม่
เคยคิดว่าอะไรจะเด็ดจะอะไรแต่มีความรู้สึกตอนนั้นเองว่ามันควรจะมาไหมควรจะอาจจะดูบ้างว่าวันนี้วันจันทร์วันอังคารวันอะไรอย่างเงี้ยมีเลขอะไรคุมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วแต่โชคชะตาอย่างเงี้ยเดี๋ยว
อ๋อครับ ครับ
เรื่องนี้เอาแบบตามแบบกันไม่ได้นะอยู่ที่บุญและบารมีของใครถ้าเราสร้างบุญเราต้องสร้างบารมีด้วยก็คือเนี่ยก็คือนี่คือบารมีไง
ครับ
ฉะนั้นมันต้องประกอบกัน <coughs> ถ้าเราทำบุญอยู่เสมออะไรเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนเขาก็ช่วย ให้เรายามที่เรา ต้องการนะถ้าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยอย่างยันที่เนี่ยยันพระตรีมูรติเนี่ยไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆแล้วก็หลวงพ่อทองกลึงท่านเห็นด้วย
ครับ ครับ ครับ
จองเลยแล้วกันตอนเนี้ยเหลือไม่เท่าไหร่แล้วมั้งนะ
ครับต้องบอกว่าอยากเฮงอยากรวยอยากปังแบบป้าอ้วนนะครับก็ นะครับควรมีติดไว้นะครับเป็นยัน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างน้อยเป็นมงคลในเรื่องที่เรียกว่าเป็นสามเทพนะ
ครับ
ถ้าถือว่านี้จะถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วองค์พระตรีมูรติ บังเอิญได้ ตอนที่ ไปทำการค้าอยู่ที่เวิลด์เทรดก็ได้กราบท่านอยู่ตลอดเวลาจะมีองค์พระตรีมูรติและองค์พระพิฆเนศ อยู่คนละข้างเห็นไหม
ครับ
นั่นแหละก็เลยมีความรู้สึกว่าได้ยันนี้มาเหมือนกับเราได้กลับไป ใช้ชีวิตอยู่ที่เวิลด์เทรดอยู่ตั้ง 3-4 ปีนะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกยินดีถ้าตั้งแต่เข้ามาก็คือถูกเพราะว่าเรามีความ
ครับ
ศรัทธาในเรื่องอย่างเนี้ยทำให้เราได้ประสบผลสำเร็จในเรื่องพวกนี้พอสมควรแต่อันนี้เรื่องอย่างนี้เรื่องเฉพาะคนนะคะ
ครับ
คือหนึ่งต้องทำบุญในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็สองเทพต่างๆที่ท่านก็เมตตาได้เป็นบางครั้งตามที่เราได้ทำบุญมานะคะ
ครับ
ก็ขอให้เชื่อในสิ่งที่เราได้เคารพสักการะบูชาเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ สำคัญคือมีองค์เทพแต่ละคนจะมีองค์เทพดูแลทั้งนั้น นะคะ
ครับ
ก็ถ้าทุกคนคิดว่ามันจะเป็นมงคลตัวเองเนี่ยเราต้องทำเองรู้เองเห็นเองนะ ไม่ต้องไปตามอย่างใครเขา อันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อล้วนๆเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะมันมีที่มาที่ไปถ้าไม่ คนที่มาที่นี่ไม่ใช่เขาเป็นคนที่งมงายอะไรนะฮะ คือเขา มีสิ่งที่เขารู้ว่าเขาจะต้องทำต้องอะไร ฉะนั้นก็จะต้องทำก่อนถึงจะรู้เอง
ครับ
นะ อันนี้เป็นปรัชญาที่มันถือว่าเรื่องธรรมดาธรรมดาถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้
ครับ
เมื่อคุณทำแล้วทำเต็มที่แล้วสิ่งที่คุณจะได้ก็คือได้ยาวนานหน่อยเท่านั้นเอง ขอให้รีบรีบหน่อยแล้วกันเพราะว่ายันมีจำนวนน้อยลงดังนั้นชุดพิเศษเนี่ยถ้าใครไม่รีบจองก็ ถือว่าหมดโอกาสแล้วกันนะคะ199 บาทใช่ไหม
ครับใช
199 บาทแล้วก็ถ้าทำกรอบด้วยก็รู้สึกอีก100ก็รวมเป็น
่
ใช่ครับ299ครับ
299 ก็เป็นเลขมงคลนะ
ครับ ครับ
ไม่แน่งวดนี้อาจจะ299ก็ได้นะ
<laughs>
โอเค
มีบอกใบ้นะครับก็ตามดูนะครับ
มีบอก ลองดูอย่างที่บอกว่าต้องทำก่อนนะถึงจะได้ถ้าไม่ทำแล้วมันก็ไม่ได้
ครับ ครับผม
ค่ะ
โอม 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 โอมศิวการีนมัสมหาวิศิวการีจนมัสมัตโรมสิติโอมมหาการีจนมัสมหาเด มัสมัตโร โอมหาการีนมัสมหา ตริจนมัสมหา มหามหามหา